ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้น ผมขอแนะนำระบบจองคิว LINE OA Solution ที่จะมาปลดล็อกเวลาและปลดล็อกธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยระบบของเราลูกค้าของคุณจะสามารถจองคิวบริการได้เองง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ที่พวกเขามีอยู่แล้ว สะดวกที่สุดระบบจะส่งการแจ้งเตือนการนัดหมายอัตโนมัติผ่านทาง LINE ซึ่งลดปัญหา No Show หรือไม่มาตามที่จองไว้ได้สูงสุดถึง 70% และยังช่วยขจัดปัญหาการจองซ้อนได้อย่างสิ้นเชิง ด้วยการอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ทีมงานของคุณจะประหยัดเวลาลงกว่า 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และทำให้พวกเขามีเวลาทุ่มเทให้กับการดูแลลูกค้า VIP ของคุณได้อย่างเต็มที่ คุณจะสามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้อย่างละเอียดเพื่อนำไปวิเคราะห์และต่อยอดแคมเปญการตลาดแบบเฉพาะบุคคล และนำเสนอโปรโมชั่นที่ตรงใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราเห็นผลลัพธ์จริงมาแล้วครับ ธุรกิจที่ใช้ระบบของเราสามารถเพิ่มปริมาณการจองได้ถึง 25% และยกระดับความพึงพอใจลูกค้าได้ถึง 20% ภายในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้ยังช่วยลดต้นทุนด้านการตลาด และค่าคอมมิชชั่นที่คุณต้องจ่ายให้กับตัวแทนขายอย่างมหาศาล และปล่อยให้การจองคิวแบบเดิมๆ มาฉุดรั้งธุรกิจของคุณอีกต่อไป ถึงเวลาที่คุณต้องยกระดับธุรกิจของคุณ ให้ทันยุคดิจิทัล และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อทดลองใช้ระบบจองคิว LINE OA อัจฉริยะฟรี หรือนัดหมายเพื่อรับการสาธิตระบบแบบส่วนตัวได้เลยนะครับจำไว้ครับ ปลดล็อกเวลา ปลดล็อกธุรกิจจองง่ายกำไรเพิ่ม ไม่ต้องรอ FoxConnect Booking App